ครับกลับมากับรายการ Y R G TV รอบนึงครับผม ก็จะมาเล่นเกม Dying Light ไม่ใช่ถุย Dead Island ผมไปดู Dying Light ของพี่เอกฮาร์เกอร์มากกันไปก็ขออภัยด้วยผมโอเค ที่จะมา เล่น Dead Island ผมขอโทษไปเมื่อกี้พูดผิดคือเมื่อกี้ก็ดู
Name's John Cinema. Got it. So here's the thing.
Dying Light ของพี่เอกปุ๊บมันเล่นเกมนี้ก็ลืม ชื่อเลยโอเครับทราบ
Good.
โอเคครับจะมาเล่นในโหมดภารกิจที่ผมโอเค จะมาเล่นมาเล่นเอาฮานะครับก็เล่นเอาฮาเลยเอาฮาเอามันเอาเปล่าไอ้นู่นเอานี่ไอ้นั่น โอ้ยโอ้ยเป็นสองคนทีเดียวครับ อุ้ยโอ้เตะบอลที่ <laughs> เอาเตะบอลเล่นไรด้วย โอ้โห สุดยอดมาก เอาอะไรดีวะ โหแล้วแค่นี้เองตอนนี้เขาครับกายอยู่ครับตอนนี้ เออดื่ม ขอเปลี่ยนอาวุธก่อนนะ เปลี่ยนอาวุธก่อน อืม โอเค เรือเรือ ผมไอตัวละครผมเพิ่งจะเวลเลเวลสามนั้นนะกากาแล้วครับตอนนี้ ตอนผมเล่นโนแกก็เลเวลโอ้ยมาทำไม ไม่เคยรู้จักเหรอ วิ่งหนีมา มันเจอโลก ไฟไฟกินโลกแล้วครับคุณ โอเคครับ เก็บของเก็บของ ได้ยัง โอเคได้ครับตายค่ะตายแล้ว เออเออไปขึ้นมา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  ตายแล้ว ไม่ต่อยนะ เออเฮ้ยเอ้ย ทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่โอ้โหมันตบมันตบ มาดิเอ้ยมาดิเอ้ยอย่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาผู้หญิงเหมือนกันเลยอย่าเข้ามา ผู้หญิงใจเสือ ที่ตัวแหละ ตาย โอเคผมได้ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ พี โอเคของเมียนะไป let's go let's go ตื่นมาทำไมตื่นจะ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 ตื่น
This is not right.
โอเคครับผม เฮ้ยคือคืออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย หลบ ตายแม่ง ตายยังเออตายอ่ะต้องขาเลย เฮ้ย เออโอ้โหเอาของข้าพเจ้าขึ้นมา เออมันไม้ข้าพเจ้าเข้าใจไหมไอเวน โอ้ยเกเกเซเวเวชอบลิโซ ตายแม่งตายแม่ง เอาไอเวลอาวุธพังแล้วโอ้เวนกรรมเอ้ยเวนกรรมเวนกรรมโอ้มอท็อปมีมอท็อปมีมอท็อป โอเคออกมาแล้วครับเฮ้ยโอ้ยเวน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  มาทำไมมาทำไมไม่อายบ้านนาแล้วเขาชอบเตะหน้าแม่งเลยเออซะ ไปครับไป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 ขอดื่มเบียร์ก่อน บาบา มาทำไมครับ ตายแล้ว เมื่อกี้คุณก็รู้เหมือนเงียบไปผมฟังเสียงอยู่ครับเกมนี้เขาให้เราฟังเสียง นี่แล้วนี่มีของอยู่ โอเค เอาขึ้นมาลง ที่จริงอันนี้คือจอยวะเนี่ยอุ้ย อีพอเข้าไป เก็บให้หมดเลยจ้า เก็บเลยจ้า เก็บให้หมดเลยจ้า บ๊ายบายจ้าไปแล้วจ้าโอเคครับผม เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกี่นาทีเนี่ยผมผมจะ part สั้นๆนะผมผมจะไม่ part ยาวมาก เพราะว่ามันไม่สามารถอัดได้ครับโอเคผมเป็นเหตุผลเดียวผมต้องอัดได้แล้ว โอ้
Oh my god.
Oh my god
Oh my god.
<laughs>
Oh, my wife.
พ่อพ่อของฉัน
My, my dad.
พ่อของฉัน
Oh, fuck.
อ๋อนี่คือพ่อของคุณเหรอครับ ขอขอขอเสียใจด้วยครับผมโอ้ยเสียความเสียใจขอเสียความเสียใจขอเสียความเสียใจตายไหมคำว่าเยอะขอเสียความเสียใจเสียความเสียใจตายไหม ตายครับผมไม่ต้องไม่ต้องไปขัดขืนเขาได้แหละ ตัวตัวแม่ คือแม่คือแม่ ฟาดหน้าคอแตก พี่ดื่มเบียร์กันโอ้โหนี่เนี่ย ปิดก่อนแล้วเข้า รถประตูขึ้นมาลงโอ้โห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 เอ้ย อย่ามาอย่ามาตกใจชิบหายไอ้เวรตายซะ เก็บของให้บอกว่าปัดเนี่ย เก็บของเรียบร้อยไปให้เจ้านายไปให้ไลฟ์การ์ด โหนี่ผมผมจะได้ภารกิจมาแล้วภารกิจที่ผมโอเคต้องขออภัยจริงๆด้วย ทืบคอมทืบคอมคอมไม่พังอีกด้วยครับ โคตรโหดเปลี่ยนอาวุธก่อน ทำไมอาวุธยังวะ โอเคอีเก็บอาวุธแม่งเลย นี่ก็มีท่อ พี วี ซี ตายเข้าใจไหม เอ๋ แล้วเด้อ แล้วเด้อ โอเค โดดแม่ ตายไหม เอ อตายจริง
This is just wrong.
เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ย มาเยอะเกินมาเยอะเกินโอ้มาเยอะเกิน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  มาอย่ามาอย่า ขอขอส่งด้วยด้วย เฮ้ย เพลงเพลงเพลงว้าว ว้าว ใจผม ว้าว ตื่นขึ้นมารู้เลยตายแม่ง ยอดตื่น เราต้องทำการใช้หมัดมือเปล่าอัดฉือ แล้วใช้ไม้พายอะ เออเอ้ยไม่เอา พายดีกว่าครับ โอ้ยอย่างนี้มันกัดๆแล้วต้องมันต้องมีอาวุธใหม่อ้าว ดาวดาว เดี๋ยวเทียบหน้า ตายยัง ตายยัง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 โอเคแสดงว่าถ้าตายครับผม การโดนของให้หมด โดนของโดนของโดนของเราทำการโดนของให้หมดครับเสร็จไปแล้ว ไม่อยู่แล้วกู วิชานินจา อักซิซาตันเอ้ยผู้หญิง น่าสนใจผู้หญิงก็เหมือนกันผู้หญิงก็เหมือนผู้หญิงผู้หญิงก็เป็นผู้หญิง เออโอ้โหว่ากันเยอะมากผู้หญิงสองตัวอุ้ย อย่าเว้ย ไอ้สู้เว้ย ไอ้สู้เว้ยไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเอ้ยตายซะ ตายแล้วแหละตายซะตายซะ มีแต่อาวุธจากพังเป็นอาวุธกากตอนนี้ ทนใช้ไปก่อนได้อาวุธใหม่ ตายครับ เราสามารถปิดชีวิตเขาไปได้ครับผม เอ้ย เราสามารถปิดชีวิตเขาได้แล้วรีบไปรีบไปรีบรีบกลับฐานด่วน เฮ้
Beautiful.
ย
For a moment, you can almost forget.
สวยสวย คันนั้นน่าจะเป็น เมื่อผมโค้ดในแผนที่ไหนดิ อืมเราอยู่แถวนี้อยู่ที่ตอนแรกเราอยู่แถวไหนวะ แล้วเราอยู่ประมาณแถวนี้ตอนนี้เราย้ายมานี่แล้ว เอ้ยคงไม่ใช่หรอกเราจะอยู่เมืองไหนสักที่หนึ่งอะ นู่นนั่นนู่นเขาของโบสถ์ย้ายมาถึงแล้วเนี่ย เฮียไปไปไปโดดลง เอ้ยโดดลงโดดลง โอ้สูงขนาดนี้เชียวหรือโอ้โหไปแมนชัดๆครับผม โดดแบบอุลตร้าแมนแต่เราอยู่กับซูเปอร์แมน อ้าว เก็บแม่งเลย มีอะไรก็เก็บหมดแล้วนี่ครับ
You kill them all?
ทำมาแล้ว
You did it? All right.
เอ้ยออร่าโอ้โหได้อะไรอ่ะโอ้โหได้เอากินหมด
Okay, you ready to go out there again?
โอเค ผมพร้อมแล้วใช่ไหม
I need you to find a lifeguard station and see if it's safe.
ไปตรง นี้ เดี๋ยวผมภารกิจระดับ hard หกพีเอสพีเอาดิครับค่ะ
Yes.
Take the beat.
โอเคผม เหนื่อยใจจริงครับ <laughs> มองหน้ากันไม่เคยพูดกันเลยเหรอ ก็สวัสดีก็
You make it to the lifeguard station yet?
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกันนอกกันนอกกันเปิดประตูให้ เดี๋ยวผมเราจะมา ลองขับรถคันนี้ดูว่ารถคันนี้พังไหมพังแน่นอนครับชัวร์ป้าครับไม่ใครก็จะเปิดประตูให้ว่าครับเฮ้ย ยังไม่ตัวผมอะ ไม่มี ไม่มีตัวผมใช่ไหม ดี เค ผมโอเค เดี๋ยวลงไปว่ายน้ำกันครับผมว่าน้ำอย่างนี้เป็นไงบ้างนะครับ เฮ้ย โอ้ ผมไม่เคยเล่นผมไม่เคยเล่นเหมือนกันว่าเกมนี้ว่ายน้ำได้เปล่าแต่ผมก็เล่นไม่เคยจบสักทีเกมเนี่ย โอ้โหว่ายน้ำไม่ได้กากว่ะ โอ้กากครับผมเกมนี้ โอ้ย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  สว่าง โดนแดงดาวสว่าง คนเนอร์ มาครับเราเราเราไปเดินทางไปที่ซอมบี้กันครับผมเลยครับผม เจอตอนนี้เต็มครับผมตอนนี้ผมไม่ตีไม่พร้อมตีไม่พร้อมหัวไว้ตีครับผม ในเรื่องของเกมเล่นก็ พูดถูกเขาพูดถูกจริงว่าเรื่องเรื่องไม่ค่อยน่าติดตามอะไร แต่ว่าดำยิงมันคือซอมบี้ครับวาย ตายไหมตายซะ อย่า อย่ามาเล่นกับกูเด้อ เฮ้ย แป๊บหนึ่งไม่ skill อะไรเลย แล้วผมผมจะทำการ ไล่ฟาดหัวคนตอนนี้ผมกำลังหัวคนอยู่ อืออืออือ ตายแม่ง กูรู้แล้วนะ กูเคยเล่นมาครั้งหนึ่งเตะไปเอา เอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแม่ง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 แหละ ตายแม่ง โอ้ ก็กากคนส่งไลน์ครับโอ้โห คุณ เค เอ อาร์ ผมส่งไลน์มาแล้ว อีเคอร์คิกโอ้กูตั้งนานแล้วนะโถเอ้ย เอาอย่างพวกก็ครั้งนี้ก็ขอครั้งนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ก็ ก็ซีโยกินซีโยกินมาโลสวัสดีครับ